เปาไปแล้วเปามอเตอร์ไซค์ล้มแน่ๆ
สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาดูตัวเลขครับคึกใหญ่เลย หลังจากเล่นโคลนมาอาบน้ำเสร็จเล่นโคลนดูตัว โอ้คุณ คึกเลยวะ สร้างยังคึกคัก คึกขนาด เอา โอ้ยดูตัว อาบน้ำเมื่อกี้ครับ ฝนตกไปเล่นโคลน
เป่าเด้อพ่อเป่าบ่อยเด้อพ่อเป่า อย่ามาบอกผมนะ
อย่าโอ้ยตัวแม่ม่อมแม่มเลยวะ
<laughs> ถ้าไม่มอมแมมไม่ใช่มิ่งนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คุณเอา
FC บอกถ้าไม่ใช่ถ้าไม่มอมแมมไม่ใช่มิ่ง
มอมแมมมากเลยเจ้านี่ คุณ
เดี๋ยว กูถือเลขกูสิซื้อเบิ่งกันนะโทรทัศน์จอใหญ่ๆกูสิหอยไว้ ไว้ต้นเต็มต้นเต็มนี่เฮ้ย
ม้วนครับ
บักขี้ได้ไง
ขี่ไหล่ใหญ่
โอ้ยเนาะ โอ้ย
ม้วน
อย่านะคุณยายอย่านะคุณยาย
สู้หรือ
ไป
สู้หรือ มามาขึ้นมามาตั้งเงียนเร็วเร็วเร็วมา
ไปขึ้นไปกับยายแล้ว
เร็วเร็วทำความสะอาดเร็วเร็วเร็วถูเงียนเร็วเร็ว
เออ คือไงเลยโอ้ยตัวแม่เบิ่ง อาบน้ำให้ยังดี ดูเจ๊เราด้วย จากตัวดำๆ
โอ้ตอนนี้เจ๊เป็นช้างแดงแล้วนะคะ ช้างแดงแล้ว
ไปดูรอยเจ๊จากเสียงมิ่งขุดหลุม
ขุดหลุมขุดไว้ทำอะไรนี่เหรอคุณแม่
ขุดไว้ให้น้ำมันขังแล้วก็พากันมาเล่นตรงนี้ ขุดสายเองครับ
ขุดไว้มาขุดเอาไว้เล่นใช่ไหม
ไม่เล่นสองแม่ลูกก็ไม่เล่นนู่นมาแล้วบอกยังฉันบอกยังฉัน นี่คือความสุขของช้างเลยนะครับ
จ้ะ คุณ
ได้เล่นโคลนกับเล่นน้ำเลย
อันนั้นก็ความสุขมากเลยนะคุณ <laughs> เสาเปื่อนขี้ตมมาแล้วเสาบ้านเปื่อนขี้ตม
อ๋อลักเกิดผู้ใดล่ะ
<laughs> ขโมยเกือบคุณยาย รองเท้าคุณยาย
เออ
เอาไป
เฮ้ยมดแดงดิกัด ถอยถอยถอย มดไหลมดไหล
มดแดงมดแดงมิ่งมดแดงจิกัด
มดแดงดิกัด อู้
เห็นบ่อนโขยมดแตกล่างแล้วเห็นบ่นี่
โดนช้างอ้วนเหยียบครับมดแตกเลย โอ้ยหมดตายตายเอาอย่างมาใส่ครับ เดี๋ยวเอาเขียงมิ่งเขาคอกันยังเอาช็อกมาใส่ แตกออกมาจริงๆเลยวะ
โอ้ย บอกว่าหมดมาทางนี้
นี่พี่มิ่ง
เร็วๆว่าเป็นกัดหรอบ่เดินยืนขั้นกอกกอกกอกแกกแกกอยู่นั่น
มดสิกัดดิ
หมดหลายเลยน่ะหมดเต็มอยู่
มันกัดเขาอยู่บ่ ไปใส่อีกนั่นเอา
ผมสิเขาคอกบ่หรือจังไหนโอ้
โอ้เสาประจำเสาประจำ
เห็นเสาผมแล้วเสาประจำ
ตำต้นไม้สีเทียนเลย คุณนะ มึงมา
อื้อหือน่ะ
ถูจนต้นไม้สีเทียน
ไม่มีอะไรหรอกมิ่งถูแต่ต้นไม้ถูแต่เสาอยู่นี่แหละ
ผมขั้นเนาะกับผมขั้นไงคุณนะ เดี๋ยวมาถูคนด้วยตัวแดงกว่านี้
อยู่ใส่เนาะ
ไปเรา เอาทุกเสาเลยข้างล่าง
<laughs> สิถูทุกเสาเลยเป็นว่าพุ่นเหลือถูต้นทางพุ่นไหม
เอาถูอีก
นี่ละต้นนี้ละอีกอันนึง ผมสิถูทุกเสาเลยทุกต้นเลย
นั่นเห็นแนวเรียนเราวันนี้
<coughs> ผมเห็นแล้วเห็นยางรถแล้วนี่แหละแนวเหรียญผม
ทนที่สุดนี่แหละ
<coughs>
ทนที่สุด เพื่อนเขียวก็ เรียบร้อยบ่
เอา พุ่นไปหาอ่างแล้วพุ่น
อยากลงอ่างโอ้ยตัวแดงมัน
โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยโอ้ย
ไอ้เพื่อนเขียวก็วันนั้นพี่ดาวมาเล่นด้วยพี่ดาวก็
สร้างกะเหล็กอยู่
จัดไปเลย เอา
เจ้าคือบอกซอกใส่ ฉีดยาเขาสร้างมันมาเล่นอยู่แต่หมองนี้ก็ย่านมันถูกกินนั่นกินนี่
เบิ่งแล้วมื้อนี้คือสิมีเรียน100 เมตรบ่
ไม่รู้เป็นหยัง
ดูคุณแม่ดูอยู่ไกลๆนี่
<laughs> เดินมาเล่นไกลจากคุณแม่ใช่ไหม
เออ
โอ้ยเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่ามาบอกเด้อพ่อเป่าขาหลังเด้อพ่อเป่า
เฮ้ย
ขาหลังเด้อพ่อเป่าขาหลังเด้
เฮ้ยเฮ็ดอีหยังสิ
<laughs> ขาออกบ่ได้บ่ <laughs> โอ้ย
เดี๋ยวพาไปเล่นอยู่พุ่นดีกว่าอู้
ผมมาแลนดอกคุณแม่กับทูยังมีความสุขนะคะ โอ้ย
โอ้ยนอนเรียนแล้วบัดนี้
คอยเสร็จแล้ว
เอา
ไปอันถูเฮียนอยู่
ไปแล้ว
อืมอืม อืม โอ้โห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  ไปเล่นใกล้ๆแม่เด้อไป เอาเป่าเป่าไปแล้วเป่ามอเตอร์ไซค์ล้มแท้ๆ
ถ้าบูกับจักบาทมีเงินแต่ที่เอา
ไม่ใช่เก็บลมมา
เป็นไง
วิ่งรอบบ้านไปเอารอรถก่อน เนี่ยไป
อุ้ยหิวนมแล้ว
เติมพลังเฉยไป
เติมพลังแล้ว
เติมพลังความซ่า เสียก็
เติมพลังเสร็จแล้ว
มาเสียก็
มาเล่นยางรถต่อนะครับ ลุกไม่ได้นะคะช้างน้อยลุกไม่ได้ เฮ้ย <laughs> ลุกได้ไหม พ่อเปามิ่งลุกไม่ได้เนี่ย
นี่เหรอ
ลุกไม่ได้
มันอ้วนดิ
<laughs> โอ้ยนะ
อ้วน ไม่รู้กูกิน หมดกัด ของเล่นชิ้นใหม่ครับ ห่อหล่อหล่อเก่าอยู่บ้านห้องนี่มามันจังหน่อยนึง ตั้งบ่ได้ดอกคุณเขานอนแล้ว โอ้ กันมา เอาแล้ว เดี๋ยวอย่างนี้แหละ เรียบร้อย ยางเปีย มาครับ อุ้ม เอา เห็นช้างน้อยหมวนเราก็หมวนครับ โอ้ย มึงเป็นยังไงเสร็จ ฝึกขาหลังอยู่ มันเด่นพี่
ไปเล่นใกล้ๆคุณแม่
เดี๋ยวไปเรียนอีก
อืม
ไป เรียนหน้าหัวสุบลงเลย เยี่ยวหัวเขาไปในหันเด้อหัวกูเลย ก่อนอื่นก็เอ้ยเบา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 
พ่อเปานี่เว้าดู
ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด
เว้าผมเฮ็ดหยัง
Subscribe กดรูปกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ถ้าอยากให้เสี่ยมิ่งของเราทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ด้านล่างคลิปเลยนะครับผม ถ้าทำได้พ่อเปาก็จะพาเสี่ยมิ่งทำนะครับผม
ถ้าทำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้
ไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่าเสี่ยมิ่งยังเล็กยังทำอะไรไม่ค่อยได้ครับ
เหมือน นั่งทำอะไรเนี่ยนั่งพับเพียบเหรอน
นั่งพระเพียรั่แล้ว
งขัดสมาธิหรือนั่งอะไรเนี่ยเขาเรียกว่านั่งอะไร
โอ้ย
เออ
เคารพยาง
โอ
ลากันแล้วครับผม
้
สวัสดีครับ